สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้นั่งมาอัปเดตบ้านนะคะ ทุกคนว่าไปถึงไหนแล้วนะจ๊ะของเยอะมากกล่องข้างล่างเยอะมากมายเลย หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ แล้วก็ไม้ทั้งประตูทั้ง ซิงค์ล้างหน้านะ แล้วก็โถส้วมอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็กระจกบานกระจกห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้นางจะพามาอัปเดตชมประตูค่ะทุกคนหลังจากที่ช่างกลับไปแล้วนะคะ
อัปเดตตรงนี้ก่อนเลยนะคะ อ่า อันนี้ก็จะเป็น สักครู่นะคะ เดี๋ยวขอปิด ปิด ปิดประตูแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นประตูแบบเก่านะคะ ทุกคนดู มันก็จะมีที่แบบว่าไอ้กุญแจนะ เป็นประตูตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นห้องนอนพวกนางนะคะ นี่ อันนี้อันแบบเก่านะคะ อันนี้ห้องเก่า ห้องนอน ตอนที่อยู่ตอนนี้นะคะ ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่เลยเนาะ เดี๋ยวพวกนั้นก็จะรื้อฝ้าออกนะคะ ทุกคน เดี๋ยวมาอัปเดตที่หลังนะ นี่ไงคะทุกคน กล่องดูด อ่าเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ที่ดูดความชื้นนะคะ ทุกคน ดูดความชื้นในห้องค่ะทุกคน ดูน้ำ น้ำขึ้นมาเยอะมากค่ะทุกคนจ้าเพราะว่า อ่า พวกนางไอ้นี่เนาะจ้างที่เขามามาฉาบปูนปลาสเตอร์นะคะ ทุกคน เพราะว่ามันเปียกเนาะ มันมีความชื้นในห้องในบ้านนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นตัวดีมากเลยนะ ดูดความชื้นนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นประตูแบบเก่านะคะ ทุกคน ดูไม้สภาพเป็นสีเหลืองแล้วนะคะ ไฟนั่นก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ทุกคน พลังมากโรแมนติก ไฟไฟสีเหลืองโรแมนติก <laughs> นี่เป็นประตูแบบไอ้นี่นะคะ ทุกคนนี่ จับแบบนี้สะเป็นไม้นะ เป็นสีเงินนะตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่เสียบกุญแจไว้สำหรับล็อกนะคะ นี่เป็นแบบ อันนี้เป็นแบบเก่านะ นี่นะจ๊ะ เป็นประตูแบบ แบบแบบดั้งเดิมนะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นประตู อ่าซูมให้ นี่เป็นประตูห้องใต้หลังคานะคะ ทุกคน นี่ตรงบันไดขึ้นไปบนนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนางจะมาเล่าอะไรสู่ฟัง เรื่องเครียดมากเมื่อวาน อันนี้ก็จะเป็นประตูตรงนี้นะคะ ที่ประตูตรงนี้จะต้องหนาเพราะว่าสำหรับอ่าเขาเรียกอะไรนะ กันกันเอ่อไฟไหม้นะคะ ทุกคนมันก็จะอ่าป้องกันไฟได้หลายนาทีนะคะ นี่พอเวลาเกิดไฟไหม้อะไรเงี้ย มันก็จะแบบว่าป้องกันไอ้นี่นะไม่ให้มาไฟลุกลามเยอะนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นประตูแบบใหม่นะคะป้าก็จะเลือกเอาแบบนี้นะ แบบนี้มันสวยมากเลยนะคะ ทุกคน คือช่างเขาเสียงไอ้ยกอันนั้นของจ้ะช่างเขาก็จะใส่แบบว่าคือแบบ ทุกอย่าง เลิศต้องแบบว่ากี่มิลลิเมตรเซนติเมตรอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนคือแบบจัดการได้ดีมาก เอาไอจะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวนางมาถ่ายใหม่ อ่า นี่ค่ะทุกคน ไอถ่ายรูปแล้วเรียบร้อย แกก็จะไปนั่งลงตรงนั้นนะตรงตรงราวบันไดพวกนางไม่มีแล้วนะคะทุกคนเอาออกแล้วก็จะจัดการทำใหม่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฮีเตอร์นะมันมีหลายแบบนะคะทุกคนอันนี้มีสองท่ออีกตัวเล็กนะคะแต่มันใหญ่ใหญ่ใหญ่แต่มันบางนะเพราะว่าตรงนี้พวกนางมันแคบนะคะทุกคนอันนี้เป็นพื้นไม้ แบบเก่านะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ งานไปสี่วันนะคะทุกคน หมดไป เกือบสองพันปอนด์นะ ค่าจ้างค่ะทุกคนแค่ค่าจ้างช่างนะคะทุกคนหมดไปสี่วัน พ่อกับ พ่อลูกนะ นี่นะคะ ค่าจ้างไปเกือบสี่พันเลยนะคะทุกเออเกือบสองพันปอนด์นะคะทุกคน อ่ามีแล้วก็ประตูนั้นนะหนึ่ง สอง ประตูนี้ แล้วก็สาม สี่ ห้า ด้านในด้วยค่ะทุกคน แล้วก็หก ประตูอันนี้นะจ๊ะ อันนี้เป็นห้องน้ำห้อง นี่นะนี่ค่ะทุกคน คือเมื่อวานนี้แบบว่า มาเล่าอะไรสู่กันฟังนะคะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นไม้นะเพราะว่าแต่ละช่องปกติมันก็จะเป็นเขาทาสีมาแล้วเนาะสีขาวนะคะแต่ช่างไม้คือ ความกว้างของประตูนะมันเราต้องมาไอ้นี่ออกนะคะทุกคนใส่ไม้ออกใส่ไอ้นี่ออกเพราะว่ามันจะได้ ปิดได้นะเพราะว่า มันเป็นการรีโนเวทบ้านนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าเราจะสั่งขนาดประตูมาเท่าไหร่แล้วเราจะทำขอบให้มันได้ฟิตพอดีอะไรเงี้ยมันก็ยากนะคะทุกคนเพราะว่าเรา ทำเอ่อเอาขอบประตูตรงเก่านะอันนี้ขอบเก่านะคะทุกคนแต่อันเนี้ยเมื่อวานนี้คือห้องตรงเนี้ยคือผู้นางทำใหม่นะคือกั้นห้องใหม่เมื่อก่อนเนี้ยฝาผนังห้องตรงเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้นะคะมันจะอยู่ช่วงนี้นะมันอยู่เออใช่อยู่ช่วงนี้เลย เพราะว่ามันเป็นสองห้องนอนนะพวกนางก็เลยเอามารวมกันค่ะทุกคนเอาห้องมารวมกันแล้วก็ทำห้องนี้ให้เป็น ห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนางมาโชว์ทีหลังเนาะห้องอาบเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะมันยังไม่เสร็จค่ะทุกคนคือเมื่อวานเนี้ยคือแบบว่า คือให้ช่างคนเป็นลุงอะนะเป็นคนทำไม้ เป็นทำเป็นคนทำฝาตรงนี้นะคะทุกคน แล้วทีเนี้ยเขาทำตรงไอเนี้ยประตูสูงเกินไป แล้วทีนี้ช่างหลานกับลูกชายมาเนาะคน ช่างไม้เนี่ยนะก็เลยแบบว่าแกก็แกก็ทำขอบเนี่ยมันก็เลยเลยเลยขอบที่ควรจะเป็นไปนะคะทุกคนเลยขอบตรงนี้นะ ขึ้นไปอีกนะคะทุกคนขึ้นไปอีก ประมาณ เอ่อ ประมาณหนึ่งเซนได้ไหม ประมาณเซนกว่านะ ประมาณหนึ่งเซนติเมตรกว่ากว่าประมาณนี้แหละ นี่ นี่ค่ะทุกคนเนี่ย ที่จริงมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ มันไม่ได้อยู่เท่ากันตรงนี้นะ มันเลยขึ้นไปข้างบนค่ะทุกคน เพราะว่าตรงขอบประตูเนี่ย มันสูง พอขอบประตูเนี้ยสูง มันก็เลยทุกอย่างตรงนี้ก็หก หกมิล ตรงนี้ให้มันได้หกมิล อ่า ระหว่างตรงช่องตรงนี้นะ นี่หกมิลนะคะทุกคน แล้วทีนี้ แป๊บหนึ่งอ่ายยางผ่านจ้ะ แล้วทีเนี้ยมันมันก็เลยตรงเนี้ยมันจะต้องสูงขึ้นไปอีกก็เลยแบบว่าโอ้ สามีก็เลยแกเพิ่งเห็นเมื่อวานเนี้ย พอช่างทำเสร็จปุ๊บเนี่ยทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ แกมาแกก็เลยมาเพิ่งจะเห็นนะคะทุกคนก็เลยแบบว่าโอ้แก้งานใหญ่เลย ทีนี้โทรบอกช่าง <laughs> อะไรคะ ดูหน้าสามี <laughs> เร็ว ทีนี้แกก็เลยโทรคุยกับช่างนะทุกคน แกก็เลยโทรคุยกับช่างนะแก ทีนี้ช่างก็ไม่สบายใจเลยทีนี้น่ะ แต่แล้วทีนี้คนทางนี้เขาก็เลยบอกว่า เออเนี่ย ตรงเนี้ยมันไม่เท่ากันนะเนี่ยมันสูงเกินไปเนี่ยมันเลยตรงนี้ไปมันดูไม่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคุณแบบมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยคือยังไงก็ไม่ได้เนาะคือระดับตรงเนี้ย ต้องให้ได้พอดีกับตรงนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่เมื่อวานเนี้ยอันเนี้ยมันสูงขึ้นไปตรงนู้นนะคะทุกคนมันสูงขึ้นมันประมาณนี้แหละนี่แหละเอาออกก็ประมาณนี้นะ จริงๆแล้วอ่ะโอ้ โอ้ไม่ใช่สิ เอาออกเกือบเกือบเซนอะ เซนเออไม่ใช่สิเซนกว่านะคะทุกคนเซนติเมตรกว่าๆเลยนะ เพราะว่าอันเนี้ยอันนี้ไม้แบบเก่านะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ตรงเนี้ยมันแคบจริงอยู่แคบแล้วตรงเนี้ยมันกว้าง แต่ความกว้างของไม้อะเท่ากันกับตัวนี้นะคะเท่ากันเลยแต่แค่ลักษณะแบบเนี้ยคือเราหาไม่ได้อีกแล้วประมาณนี้นะคือสมัยใหม่เขา สมัยเก่ามันจะมีแบบเป็นแบบนี้เนาะอันนี้สมัยใหม่เขามีแต่ ไอ้ตามที่พวกนางหาก็คือได้ได้แบบนี้มานะความ ลักษณะไม้ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วทีเนี้ยแกก็เลยมาดู ช่าง ช่างไม้นะแกก็เลยมาดูค่ะทุกคนแกก็เลยมาดูว่าเออจะต้องทำยังไงแก้ไขยังไงก่อนที่เขาจะมานะนางก็คุยกับสามีว่าเออเนี่ยทำ เพราะว่าเขาก็ไม่พอใจเนาะ สาก็ไม่ได้พอใจว่าเออเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ ก็เลยแบบว่าจะทำยังไงดีนางก็เลยแนะนำไปว่าเอาทำถ้าไม่รื้อใหม่ถ้าไม่รื้อใหม่ก็ต้อง ทำให้มันเตี้ยลง เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าตรงเนี้ยระดับ ตรง คือถ้าเราเจาะตรงนี้ใหม่ใช่ไหมไม้ตรงนี้ก็ต้องทิ้งไปมันก็ต้องรื้อทั้งแผงไปอันนี้ก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะชิ้นตรงนี้อีกชิ้นหนึ่งนะคนละชิ้นเนี่ยชิ้นนี้มันแผ่นเดียวกัน อันนี้แผ่นใหญ่ข้างล่างข้างข้างล่างนะ แล้วอันเนี้ย อีก มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ detail ประตูเนาะเยอะมากเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยถ้าเราเปลี่ยนแผ่นไม้ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เราก็ เพราะว่ายังไงระดับมันก็ไม่ได้อย่างเงี้ย ก็เลย ถ้างั้นนางก็เลยแนะนำวิธีวิธีหนึ่งก็คือ อันคือคือสามีแกเกี่ยวแบบว่า เครียดนะคะทุกคนเข้าใจไหมคือแบบเขาเครียดเนาะเขาก็เลยแบบว่าเราจะทำยังไงอะไรเงี้ยถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนทั้งหมดหมดเลยนางก็เลยว่าจะเปลี่ยนทั้งหมดทำไมเราก็ เอาเอาตัวเนี้ยลง คือตัดขานะคะทุกคนให้ตัดขาคือยกออกมาแล้วก็ตัดตัดขาให้มันสั้นลงแล้วก็ดึงลงมาอะไรเงี้ยเข้าใจอยู่ว่ามันยากเพราะว่าไม้ชิ้นเนี้ยมันติด Hello บี
Hello. Cheers.
Cheers <laughs> เอาเครื่องดื่มมาเสิร์ฟ Cheers เย็นๆนะคะนี่ ตรงนี้นะคะทุกคน คือตอนแรกอะ วัดระดับไอ้ตลับน้ำเลยนะ คือระดับอันเนี้ยมันสูง เพราะว่าตรงนั้นมันสูงนะคะ มันสูงขึ้นไปนี่มันก็จะสูงขึ้นไปมันไม่ใช่นะแบบเนี้ยมันไม่ได้มันไม่สวยงามแต่ตอนเนี้ยคือช่างก็มาแก้ให้แล้วเรียบร้อย ช่างเนาะก็แบบว่า ไอ้นี่นะคะคือแบบ รีบมาเลยเมื่อคืนเนี้ยรีบมาดูงานว่าเออเขากลับบ้านไปแล้วเนาะรีบมาดูงาน ว่าต้องทำยังไงอะไรเงี้ยเขาก็คุยกันกับจ๋าอยู่พักใหญ่เลยนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงกันเนาะแล้วทีเนี้ยวันนี้ก็มาแก้อีกแล้วนะคะที่จริงควรจะเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะถ้าเข้ามาวันนี้แค่ชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้วแต่ทีเนี้ยเล่นเอาทั้งวันเลยนะคะทุกคน นี่แล้วก็เขาก็ทำซิงค์ล้างหน้าให้ด้วยนะประกอบ ไม่เชิงประกอบนะคะทุกคนแล้วก็มันไม้นะมันต้องตัดชิ้นส่วน นี่นะคะสวยงามมากเลยทั้งหมดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกประตูอีกประตูที่เหลืออีกอันนี้ค่ะทุกคนยังไม่ได้ใส่นะเพราะว่าจะต้องทำห้องนอนห้องนั้นก่อนเนาะ จะรื้อวอลเปเปอร์นะคะรื้อออกแล้วก็ช่างให้ช่างปลาสเตอร์มาทำห้องนั้นนะแล้วค่อย จะแล้วค่อยจะเอาประตูเนี้ยไปใส่ห้องนั้นนะคะ เนี่ยนะคะทุกคนนำมาอัปเดตประตูนะคะ สี่วันหมดไปเกือบสองพันปอนด์ เป็นเงินกี่บาท สองพันปอนด์ แปดหมื่นกว่าเลยนะ แปดหมื่นเลยนะคะทุกคนแค่ช่างเฉยนะสี่วันสองพ่อลูกรับเงินไปหน่อๆเลย แปดหมื่น เนี่ยค่ะทุกคนแค่จ้างช่างอยู่อังกฤษนี่ก็แพงมากเลยนะคะ นี่ ประตูทั้งหมดนะคะ นี่ อันนี้เป็นประตูแบบเก่านะ ตัวนี้เป็นห้องเก็บของน้อยๆค่ะ แต่ไม่มีที่จับแปลกเหมือนกันเนาะ <laughs> เวลานางเปิดทีนางต้อง <laughs> นางต้องเปิดแบบนี้ไหมจ๊ะทุกคนดูละ <laughs> นางต้องเปิดดึงอันเนี้ยออกมา มันค่อนข้างจะดึงยากนิดหน่อย แต่นางไม่ค่อยเปิดหรอก จะเรียกสามีมาเปิดให้ทุกครั้งเลยประตูอันเนี้ย ห้องเอ่อเก็บพวกของกระจุกกระจิกอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน นี่สวยงาม ประตูนี้อาจจะไม่เปลี่ยนนะ อาจจะไม่รู้เหมือนกัน อนาคตอาจจะเปลี่ยนอยู่แต่ที่สั่งมาแค่เจ็ดบานนะคะทุกคน ประตูชั้นบน แต่นี่คือยังไม่รีบทำ จะทำห้องนั้นก่อนนะ ห้องนอนที่อยู่ปัจจุบันนี้นะคะ ห้องนอนนั้นทำทำพลาสเตอร์เสร็จแล้วก็รื้อวอลเปเปอร์เอาอะไรออกหมดแล้วก็ใส่ประตูนะ เพราะว่าไม่อยากให้ประตูมันมันพังนะคะทุกคน เพราะว่าความชื้นจากเขาฉาบพลาสเตอร์นะ มันจะนี่อยู่นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนสภาพบ้านพวกนางตอนนี้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดการงานละเอียดเล็กๆน้อยๆ ทาสีไม้อีกรอบหนึ่งสักหน่อย แล้วก็จะย้ายเข้ามาห้องนอนห้องนี้นะคะ แล้วก็ทำห้องนอนห้องที่นอนปัจจุบันนะคะ นี่สภาพห้องนาง ให้ดูนะคะทุกคนดูหลอดไฟ นางพึ่งฮูเวอร์เสร็จนะนางทุ่งพึ่งดูดฝุ่นเสร็จนะคะทุกคน นี่พรุ่งนี้เดี๋ยวจะต้องใส่หน้าต่างนะ สั่งมาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวนางกับอ้ายจะเป็นคนใส่ เขาเรียกอะไรนะบรายเอออ่าเขาเรียกอะไรคะทุกคนเออนั่นแหละที่ที่กันแสงอะนะ นี่นะจ้าเบิ่งสภาพฝนตกข้างนอกจ้าทุกคนจ้าโอ้บ่มองบ่เห็นนะคะทุกคนนะคะทุกคนนั้นก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า นี่ สีฟ้านะคะทุกคนสวยงามมากเลย สวยมาก นี่ อันนี้เป็นฮีเตอร์แบบว่าสามแท่งเลยนะคะทุกคน อันนี้อย่างหนา อย่างหนาแล้วก็ตัวใหญ่ แต่แต่ไอที่อยู่ข้างนอกเนี่ยสองสองสองอันสองแท่งนะคะสองแท่งยาว อันนี้สามแท่งยาว เพราะห้องนี้จะใหญ่ แล้วก็จะได้อบอุ่นทั้งทั่วห้องนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวนางมาอัปเดตเบิงซูไมนะคะซูไมเดี๋ยวนางมาอัปเดตให้เบิงไม้นะคะ ทุกคนจ๋าไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า ประตูนางงามไหมคะทุกคน งามเนาะสะอ่อนประตู เดี๋ยวเพราะว่าพวกนางจะต้องทาสีอีกรอบนะคะ อีกสองรอบเลย อันเนี้ยที่เขาทามาแล้วอะสองรอบหนึ่งนะคะ แบบนี้ สวยงามมาก ช่างก็จะห้องบางห้องนะคือจะต้องทุกทุกบานเลยนะ ช่างจะได้ตัด ตัดพื้นออกนะคะ ทุกคนทำให้มันพอดีกับห้องนะคะ นี่เลย ไฟนั้นก็จะสีเหลืองนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นชิ้นไม้ใหม่หมดเลยนะคะ นี่ อันนี้เป็นอันเก่าอยู่นะคะนี่ตรงนี้เป็นอันเก่า ใส่อันนี้ลงเข้าไป นี่ลูกชายเขาจะเป็นคนเจาะอันนี้นะ เจาะแล้วก็ใส่แผ่นอันนี้ลงไปนะคะ แล้วก็ขันน็อตลงไป ทุกอย่างเลยนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำห้องส้วมนะจ๊ะ ไปแล้วจ้าไปอีหลีบัดทีนี้ <laughs>